เออเดี๋ยวไปถามฟังนั่นก็ได้
กุ้งพริก
ชิมมึงดูไว้
อยู่นี่ก็
ชิมมึงดูค่ะ
สวัสดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องหมดสุขุสู่คนเนาะวันนี้มาเบิ่งสวนผักก่อน สวนผักอย่างนั้นมีวะ
แม่นแล้วมันแซ่บอยู่แต่ว่าเฮา
ครับ ออร์แกนิก
ผักออร์แกนิก
อันตัวแซ่บเนี่ยเฮาจะซื้อใส่ก็ได้แม่นบ่ล่ะแต่ว่าข้อยอยากได้มันปลอดภัย
ออร์แกนิก นี่นะ เอาเพิ่งเต้นอยู่นะ
สวนมันติ
เน่า
มึงหน้าบ่นี่
ของปลอมหรือของแท้นี่
ออร์แกนิกอะไรเนาะ
แท้
ฮะ
เอามาขาย
ป๊าด ของแท้อีดี
เอาว่าแนวมัน
ป๊าดหมอกไงนึง เอาดอกสวนผักก่อน
ไปไปไป
โอ้บิว เนี่ยนะเป็นตาย่านแท้ ไปไป
อ๋ออันนี้เราพัก
พายางพาตัง
หาอึกใหญ่ก่อนมาดิ
เน่น่ะ ตั้งขมกอยู่ สวนดอกกุหลาบ สวนดอกกุหลาบ
ครับ
สารเน่ งามแท้นี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคักอีนี่ อุ้ยโทรศัพท์ข่อยฮะ ป้า บิว <laughs> ชวนลูกหรือไม่กวนกัน
ลูกแล้วงานตามหลังคน อ๋อผิดงานกัน
อุ้ย ใช่ มันเกี่ยวบ่ ไปลูกละ ไปลูกละไป
ไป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 
ทุจ้าปลาลุงนี่ลูกสบายดีปลาลุ
สบายดีกันลูกสบายดี
งหัวอีละมาเที่ยวมาลูก
สบายดีปะลุงกันลูก โอ้
เฮ้ย หนึ่งสองสามเฮ้ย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  บิว
ไปไปไหนผู้ไปไป
ไปเขาบอกมือใหญ่ไปลูกไป
ยังมีอีกหลายผู้ไป
ไม่อ้วนเอาในละมือลูกนั่น
เวลามันให้ช้าฮะ
ละมือน่ะ ไปไป ในสวนดอกกุหลาบก็เหี่ยวไว้ดอกกุหลาบกัน จินี่ โอ้หมองนุ่มมือ ไปแล้วเบิ่งนุ่มมือไปเบิ่งนุ่มมือพุ่นไปน่ะสบายดีพุ่นน่ะเพิ่นบอกว่าสบายดีพุ่นว่ะ เห็นบ่ ผักกระเยงว่าวิวนี่ งามขนาดเลย โอ้ คักคัก ไปเหยียบเพิ่นได้ลูกไปย่างตามเส้นทางเพิ่นเฮ็ดพี่ อย่าไปสิซักสิแซกของเพิ่นได้เพิ่นหายเด้ คักบ่ดอกวิวงามบ่ ยืนได้ไหมไทยพูดมานี่ หนึ่งสองสามยืน
มาถ่ายใกล้ๆ
หนึ่งสองสาม มืดเนาะ ไปอ่ะ ไปเอาโทรศัพท์แม่ไม่อ้วนหมูถ่ายงาม ไอโฟนพอ แม่วิว สวนบ่คนสวนเพิ่นว่า
นี่ ตัวนี้ก็งามอยู่ ตัวมันปลูกใหม่
เข้าเบิ่งด้วยบ่ บิวบิว
เข้า เบิ่งแล้วนะ
พักขนาดบ่
คณะบ่ ผักคะน้าออร์แกนิก
อืม
เป็นไง
ปลูกแบบนี้เลยเนาะ อย่าไปจำเพื่อนนะลูก ป้าบเนื้อเบี้ยมันน่ะ อ๋อ ไอ้ว่ามันกำลังปลูกตัวนี้
เยอะ นี่เขากินก็สบาย
งามเท่นี่เนาะ
บ่ต้องย่านสารพิษสารหยัง
อันนั้นเบียร์ขนาดบ่นั่น
ต้
ปลอดภัย
นมันงาม
อันนั้นก็เบียร์เนาะ
แม่น แม่น
ซับนี้เขาได้กินแล้วนี่เนาะ
อืม โอ้ งามจังเลย
ไปลูกไป เบิ่งมองนิดมองหน่อยมันมีลายชุ่มแฮง
สบายดี
สบายดีก็ได้แต่สบายก็ไป โอ้ สบายดีแม่สาว
<laughs>
สบายดี
เลยเหรอ
สบายดี
สบายดีผักหอมบ่พุ่นน่ะคือผักหอมเนาะ แม่นบ่แม่
โอ้โห ดอกกุหลาบบ่
เฮ้ยเดี๋ยวกูล่ะสิไปเวียผักหอม
ไปพักอันนั้นบ่
หอมผักหอมนางดีลูกต้มเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หลายดิอุ้ยโทรศัพท์ก็ได้ ปุ่นปุ่น คอยแล้วลูก หลายดีเนาะ มีป่าป่ะวิวเอ้ยเอ้ยเอ้ยตกนะฮัน <laughs> น้ำตก ตุ๊ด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 
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยว ถ่ายรูปเดี๋ยว เลย
ตกน้ำได้อยู่เสือเปียกได้ มือเสือใส่ได้ลูก พักชลัด เย็นขนาด เดี๋ยวพาขึ้นไปลูก ใช่น้ำตก
ใจมันจะพุ่นงามใช่ครับ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวให้พี่ลูกพี่
ยืนนี่ลูก รอโทรศัพท์ไม่อ้วน
เบิ่งพัก
อย่านี่เพิ่นห้านี่ลูกชงเปื้อน ลงมาลงมาลงมา มาไม่ไทยให้ นั่งลงหนึ่งสองสามดีไหม นิ้วเจี๊ยบบ่เห็นปากบิด สองนิ้วขึ้น นั่งลงเร็วเร็ว บิว หันมา นี่นี่ หันหน้ามาเลยยิ้มงามเลย
ถ่ายรูปบ่
ฮะมาโทรศัพท์ไปเพิ่นน่ะ
ถ่ายกับอยู่กับแม่
เอ้ยเอ้ยผู้เอื้อยเจ้าไปแล้ว บิวเอ้ย คักเนาะพี่น้องงาม คุณปานลิงได้ลูกสาวข่อยก็ได้ป้านนี่อ้วนพักยังอันนี้นะ แม่น อืมผักกาด โอ้ยสัตว์งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย เนาะ สวยจริง สวนผักก็นิก โอ้น้ำตก ตกกะดินี่บิวเอ้ย โอ้คือลมเย็นแท้นี่
นั่งบ่นั่งถ่ายรูปดูฮะ
หัวซักลงหันเบิ้งเบิ้ง
สู้อะไรดีกว่า นั่งถ่ายรูปดูเร็ว
นั่งลง
ไปนั่งดู ไปนั่งดูไปถ่ายให้
อ๋อ น้ำตกน้ำตก
มามาลูก เอมี่เอ้ย
เฮ้อ
เอมี่
อาทิบิว
โอ้ยมักเล่นมักเล่น บอกสมัครเล่น
อยู่หันแล้วบ่ต้องมาแล้ว
น้องฝรั่งเนาะ
คืออยู่
แม่เนาะน้องฝรั่งเนาะ
อืม สวนมังเด่น เขาเบิ่งได้เลยบ่ อืม เดี๋ยวปิดของเพิ่นเด้อ มึงได้เสือนะเบิ่งดู
มาไป
เรียนที่
เหยียบของเพิ่น
ได้ละ เฮียก็บ่
<laughs>
ถามเลย
เอาผักงามวันนี้วันนี้เฮ้ยอันกกมันนะอ้วนตะกร้ามันหะนะ
ไป
มักเด่นใหญ่มักเด่นใหญ่ ป๊าด
เพิ่งจะเคยเห็น สวนมันค่ะ
อ๋อมันโดนทางนี้
อู้ไปเอามึงนี่
ไปไปออกไป
นี่ถ่ายด้วย จึ๊บนี่เด้ จึ๊บนี่เด้นี่
มึงเนี่ยทงเสือนะ
ไปลูกไป ไปทางได้ทางเมืองนี่มันอยู่ใกล้ว่าทางเมือง
โตบ่หายกับพ่อกับแม่เลยโต
มันอยู่ใกล้ว่าทางเมืองหรอก
เพราะมันโดน
เออบ่พยายาม
ยาแบบไปเหยียบของเพิ่น
เอาแม่มันจำมัน บ่ให้อ้วนนะครับแต่ที่
สัตว์ว่างามนะบิวคักเนาะอย่าเหยียบของเพิ่นลูก ไม่ยาย อย่าเตะของเพิ่น ในเครือมันลามไปนะสร้างเฮ็ดได้บิวนะ อุ้ย ประมาณนี้วิ่งลมเนาะเฮ็ดคักก็ดีเหมือนเนาะยามฟ้ายามฝนเฮ็ดแบบได้นี่ อยู่แบบได้นี่ งามขนาดเลย เนี่ย
ไปไป
มันสิเฉียบมือเจ้าหั่น ไปลูก ก็หมาบิวก็มังเด็กก็หมาอันบอกก็มันเกี่ยงว่ะ มันบ่ แม่บ่อ้าผักสลัดวิว
เดี๋ยวมันพักสลัดเดี๋ยว
ไปบ่ผักสลัดโกูดคือผมตัวปะ
เดี๋ยวพักสลัด
แม่นะอ้า โกูดคือวิวใช่ ปึ๊บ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  โอ้ดอกไม้ ไปบายเพิ่นนี่ลูก
แล้วก็นี่ก็
จุ่มไปสิ
มีน้ำบ่
มีแต่น้ำสิ
คุณเอาให้ต้นไง
กำลังปลูกได้นี่เนาะ จะเป็นร่องไว้สิคือกะ
เออมันออกเลย
มันเก็บอยู่วะนี่เฮ้ย
ฮะ
มันเก็บไปขายอยู่วะ
เก็บแล้วเนาะ อ่ะ แม่นอยู่บ่ ฮะ แม่นอยู่บ่มี
แต่มันคือมีเด็ก
ฮะมันคือเป็นแท้ เป็นเหี้ยยัง
อย่าไปเพิ่นลูก งามบ่ลูก มิว ไหนเพิ่นกำลังสิปลูกนี่
อ่ะ
เออมีกับเพิ่นของเพิ่นลูกย่าย่าไป
สวนผัก พี่น้องเลย สวนผักออร์แกนิกนะนี่
งามเนาะโอ้ยสร้างเห็ด
เคยเห็น
ประเด้อประเด้อประเด้ออัดประตูแล้วล็อกไว้มันนี่ ล็อกไว้มั้ย
หลอกบอก
ล็อกนั่งอยู่เด้
โอ้
ไปพี่น้องเนาะ
คอยทั้งค่ะ
ออกไปข้างนอกมันเดินทางต่อ มาครั้งแรกได้มาเข้าก็ได้
เพราะว่าเพิ่น ก็รีบเนาะ
นี่เปิดผ้าเมื่ออะไรกับผ้าน้องเนาะสินใจไปไทยต่อ
ลายตานี่ได้จังหน่อยหมองเลยมันเป็นลอดอุโมงค์ <laughs> มันเป็นลอดอุโมงค์เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อะไรมาแล้วหมองนุบมือนี่เนาะ
งาน
คนห้องหมองนุบมือข่อยห้อง
ลงมือ ได้ละพ่อแม่
<laughs> น้องมีดีว่าสบายดี
นี่เนาะ
อ้าวว่า
ฮะ
บ่ายสองเลยจังเนาะเพื่อเมื่อพี่น้อง เมื่อก่อนเด้อบาด น้ำตก บิวตกน้ำไหมลูกป้าป้า
จัง มาเจ็บมาเจ็บ มามามาคอยอุ้มมา
ในส่งนะ ตู
มุนไปเลย
ปานคนสิไปลำให้ลำหน้าบิวเอ้ย
มุนไปเลย
เสื้อผ้าเจ้านะ
อ้าอยู่ใบตะบูมันจะต้มกะปิ ใบตะบูเลย
ไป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 ไม่ต้องซักแสกเจ้าหน่อยลูก เมื่อน้ำลูกเดี๋ยวพอแล้ว บอกฟังความ หมอมาหรอกมือหนาเอาแต่เจนี่มาผู้เดียวก็พอเจนี่บอกบ่ได้ ตอนนี้เจนี่ว่าบ่ได้บอกพังความ เอ้ยเถ่าเนี่ยบอกพังความเอ้ยเถ่า แม่นบ่
บ่แม่น
แม่นเลย บอกก็ยากยาก
แต่ต้องดูบ่ต้องดูใหญ่สิตีเจ้าดอก
เรียนมาใส่บอกไปนะ ใครบอก หืม ใครบอก ไม่ไหวคือบริษัทให้เจ้าว่าแบบนั้น บอก ไปไม่ไหวบอกให้คนขี้ดื้อบ่ให้ดื้อซื่อ ไปเป็นคนขี้ดื้อวะ ใหญ่มากสิไป เป็นบิวนี่สิไม่ไหวแล้วไปสอดมือจังวะ บอกไปดูสิพ่อแลนจักลูกพ่อใดใช่พ่อแม่เจ้านะ บ่ ฮะ ไม่ใช่พ่อแม่เจ้านะ
บาดน้องดูเนี่ยน้องดูสิเขาโรงเรียน โอ้ ป.3โด
เออเขาเฮียนอ่ะดีแล้วเขาเฮียนเขารอดปออะไรก็ได้ดอก บ่ได้ยาให้บ่ได้ให้ นั่นดอกบ่ได้เว้าดอกอันเขาเฮียนนะก็ดีเลยแล้วเขาเฮียน บิวใหญ่เขาเฮียนป.3พุ่นน่ะ เข้าไปซั่งป.3เฮียนถึงเก่งๆนั่นแล้ว ไงล่ะ ก็หมาวิวก็มาโครวะ
แม่เยอะ ก็มาค่ะ พ่อเอียง
พี่เดี๋ยว นี่มาเบิ่งตัวนี้
มาอื้อใหญ่อยู่
เดี๋ยว นี่ไง เดี๋ยว
<laughs> เพ่งได้
มึงนี่มีเพิ่นเลย
พักแป้น พักแป้นนะว่า ปักมือบางเพิ่นนกเด้อน้ำเด้อ
นี่น้ำไม่รู้ในประเทศเด้อ
พวกยัง พวกสตรอเบอรี่บิว
โตไว้
สตรอเบอรี่ นี่ผักแป้นนั่นนี่เนาะ
บ่ได้บ้าน
ผักแป้น อ๋อหมกพริกหน่อยน่ะ แดงชิรุอยู่
เนี่ยมันไม่นำอ่ะ
ผัดขายบ่ <laughs> ไม่ว่าเป็นขายบ่นี่
ขายแล้ว
<laughs>
เอาบิวน้ำมันดิ อ่านเอาบุพิษนะ
จับรถบิวจับรถดุ
วัน
จับไหมดุ กำเลยลูกน่ะ งามเสร็จมากำมามือเฮือนฮะไป
น้ำได้นี่นะ
กำมาในนี่ดุ
ต้นเล็กนะ
น่ะคือนั่น คือก่อนอัน อย่างหิมะตกแทน
ไปครับเอาป้าเอาน้ำ
มันเป็นน้ำไหมลูกมันปักมือ งามเท่าบิว
อ๋อตัวนั้นมันแย่ไป
โอ้โทรศัพท์ก็เต็มแล้ว ยังเคยตัวนั้นนะไม่ย่างนะหมักหมักองุ่นมีอ้วน หมักองุ่นตัวนั้นนะ
เก็บมากิน ชิมเลยนะ ผักแป้นน่ะ องุ่น
ลงมาไหมลูกไหลลงหนึ่ง สองไหลลงไหลลงเลย หนึ่งสองสามลงเสือเปื้อนปานปาด ไปไปนี่ ปวดโพไป ห้วย บอนั่งไปปูเตียงออกแล้วไป ไปนั่งนี้
ไปเลยไปแม่
เอ้ยไงไป พักอันนี้เนาะพี่น้องไอ้พักอันนี้งามขนาดเลย หลายอยู่ ไปอยากชื่อเพิ่น
อะไรนะ
พักสารแน่แล้วอ้วนครูนี่ อาหองนี่คือพักอันนั้นแท้พักเสริมนะ
เอาตัวน้อยมันแซ่บเลย อยู่ตัวน้อย
ไปบ่ ไปอาหารบ่
เท่าไหร
ใส่ถุง เอาใส่ถุง
ใช้ถุงกันเนาะ
60,000 100 บาทพี่น้องเลย ร้านอาหารนั่นน่ะ
ไปไปไป
ไปไปนี่ไปลูกไป
ไปละเอา
ไม่ใช่
เมื่อแล้วไม่ได้ส่งลูกสาวเธอนะวะ
ไปเขียนนั่น
ขี่ไหน
ไปเขียนนั่น
คือยังล่ะ นั่นคือนั่น
พักเลยครับ
ไปไม่อ้วนไปเบิ่งซื้อผักมา
ซื้อผักบ่ นึกว่าไปซื้อ
ว่าพัก
ไปแล้ว
พักปลอดสารพิษ
เอา ไปใส่ไปเบิ่ง
ขึ้นรถได้บ่เราไปซื้อผัก
เอาหั่นเพิ่นขายเลย อันนี้พี่อ้วนยืนเห็นไทย มันมืดเนาะ ในส่งลูกสาวเธอนะ ทุกคนมาตลำหน้านี่ อันนี้เป็นกินช่วงปีใหม่ได้นี่เนาะ
กินช่วงใด
ไปโอเคขอบคุณพี่น้องเลย
เอารถเข็น
รถเข็น จบคลิปไปก่อนเด้อบัดนี้
เอารถนี่
เอาอีกนะหมักเกียง
เอาอีกเลย
โอ้ยเอาไปยังไหนแท้
เอาอีก
คนปากมุมเลย
เอาว่าเนี่ยมาพัด
เอาไว้โลด
ทำมีประโยชน์
ตอนปลอดสารพิษนี่
เอาบ่นี่วะ
เอามากินดิบกินดิบกับมีปัญหา
เอาตรงพักอันกาด
กรอบนี่บ่
ผักกาดใบตรง
เอายังหมากนี่ อ้วนเอาบ่ขนาดมาพัด
เออ
แม่นเรา
เหลืองเนาะ
เหลือง
กาดตินกาดตินมีเนี่ย ขั้นสุพักแซ่บ อันไหนมือเธอเนี่ย เรียกประกาศแก้ว ว่า ประกาศก็ยังพักกวงตุ้งมันจะสูงแค่ว่า
เอาเสือเสือ
มันสิพักติ ว่า อันนั้นมันจะสูงแทน
เอาตุ้งนะ
ได้เนาะ เวนเนาะ
ตุ้งได้ไหม
เออแล้วมือเฮ็ด
เตี้ยเนี่ย
เออ
เตี้ย
เอาใส่
เหลืองเนาะ
เอาตัวนี้ป่ะ
บ่ลูกพอแล้ว
ตัวนี้ป่ะ
เพราะเราไปซื้อชิมทางพุ่น
มาชมเอาไว้ยะลูกมันมีอยู่แล้วนี่น่ะ
ยังใหม่อยู่
เอาอีกเลย
ไป พ่อ
เอา
เอาว่าพักขนาดนี้ก่อน ของเด่นนะว่าของเด่น
มันเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ เรียนย้ำบ่
มาหมักเด่นเอาเด่นมากิน
น้อยนะเออเอา อันนี้ไปกินเป็นลูกได้เลย
อืม
อันนี้กินมีประโยชน์
นี่ใช้น้ำสลัดบ่
เอาก็เอาตัวมันดีกว่า
บ่เนาะ
อืม
เลือกเอาดีกว่า รักกันเลย
อืมบางนี่ บ่ได้แล้ววะ บ่ได้อ้วนเลย
บัตรยา
คือว่าผักงามอยู่เพิ่นก็มาเสียดายเนาะ
หายแล้ว เราอายากแค่เฮ้ย
ยามันเน่า
อืม เราอายากแท้